คลิปนี้นะคะเราจะมาพบกับเทคนิคนะคะในการที่จะไปเที่ยวในช่วงโควิดเที่ยวยังไงให้เรา สบายกระเป๋าอะสบายกระเป๋าแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะไปดูโรงแรมที่เป็นพูลวิลล่านะคะแล้วก็คือบรรยากาศชายหาดสุดยอดมากที่เขาหลักค่ะเดี๋ยวไปชมกันนะคะอ๋อก่อนอื่นนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยค่ะยิ้มละไมไปด้วยกันค่ะโชคดีมีความสุขนะคะไปดูคลิปกันเลยค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I'm really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. Yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. 조금 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.
เป็นยังไงคะห้องที่นี่นะคะจะบอกว่าพิกัดค่ะอยู่ที่เขาหลักค่ะชื่อโรงแรมเขาหลักเกรซแลนด์นะคะจะบอกว่าที่นี่นะคะมีพูลวิลล่าเตียงใหญ่มากนะคะเตียงใหญ่มากๆแล้วก็
ว่ายน้ำส่วนตัวทุกคน
คือมันมีความ private สูงมากๆเลยทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกตินะคะถ้าเกิดไปในช่วงปกติ
ดูจากหน้าห้องเลย
ราคานะคะตั้งแต่ 6,000 ถึง 10,000 กว่าๆอัพนะคะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่จะไปเที่ยวนะคะเนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้นะคะคนเดินทางน้อยนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มีเขาทำราคาพิเศษมากทุกคนพัน พูดไม่ผิดนะคะราคาอยู่แค่ประมาณไม่เกิน 2,000 บาทถูกมากๆถูกสุดๆนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะด้านหลังนะพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็เนี่ยคือธรรมชาติมากๆเลยค่ะสวยมากค่ะแนะนำให้ทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ ที่นี่มีเว็บไซต์นะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะคะโรงแรมเขาหลักเกรซแลนด์นะคะสวยมากๆเลยค่ะ